ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว มืดแล้ว พ่อลาวเสียบเหยื่ออยู่ ครับ ตอนนี้พ่อลาวก็กำลังเสียบ ชมบรรยากาศตอนกลางคืนพี่น้อง เสียงปลากะบ่อนอยู่นี่พี่น้อง บุบะบุบะ เสียงรถอีแต๊กเพิ่นก็กำลังเข้าบ้านพี่น้อง ตอนนี้กำลังเสียบเหยื่ออยู่ ก็มีเสียงกบฮ้องมา กบก็มีพี่น้อง ฮ้องทั้งหมด โอ้ ตายในน้ำ ฟังเสียงกบพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ขนาด หน้าแล้งฝนกบก็ร้อง บรรยากาศยามคืนคักขนาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งพ่อหวันเพิ่นใส่เบ็ด เป็นตามีปลาคักๆ พี่น้อง เป็นปลาเป็นตาหลาย เพิ่งเสียบเหยื่อพี่น้อง ปลาน้อยพี่น้อง ปลาน้อยลอย ปลาซิว จักปีแล้ว
ปีเดียวนี่
โอ้ ได้ปีหนึ่งแล้วเบ็ด
เป็นบักโทนเลย
เออ เบ็ดกันซุมผมอยากไว้ตู้หมดแล้วเนาะ
ยังอยู่
หลายปีแล้ว
แล้ว โอ้ ตามไปเบ็ด
ปลาเข็งน้อยหลาย หลอนหลัง ถืกแล้วพี่น้อง
จับเอา
ปลาค่อน้อย จับบ่ได้เด้พ่อ
มือมัน
พอได้นั่นค่ากล้อง ค่อน้อยกำลังงามๆ พี่น้อง ให้มันกินบ่เลิกเนาะ ต้องใส่คีมปากแหลม ปลดง่าย กำลังงามๆ เลยพี่น้อง เฮาก็เสียบ ถืกแล้วเฮาก็เสียบต่อบัดนี้ เสียบใส่หม่องเก่าเฮานี่ละ แต่ว่าเพิ่นบ่เอาเหยื่อลงลึกปานใดเด้ ดึงบ่แฮง ดึงบ่แฮงเลยพี่น้อง ปลาหยัง หยัง โอ้ อีปูบ่ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตอนกลางคืน อีสานบ้านเฮาหาอยู่หากิน ไปพี่น้องเอ้ย เดือนหงายบ่เนี่ย เดือนหงายพี่น้อง ท้องฟ้า แม่น ถ้าเดือนมืดปลากินเบ็ดดี หล่อนพี่น้องหลังนี่ โอ้ ยังนะ โชคดี โชคดี เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นนี่ยังอยู่อยู่คือเก่านะพี่น้อง พ่อเด่นเห็นเทื่อหนึ่งแล้วเด้อนะ มันบ่ติง มันเห็นถืกกินปลาแล้วนะ งูทำท่านพี่น้อง ไปแล้วนะ มันถืกแล้ววะ ถืกแล้วพี่น้อง ถืกแล้ว ปลาดุกน้อย <laughs> ไปปล่อยสา โอ้ย กำลังแซ่บๆ แล้วนี่นะพี่น้อง
โอ้ ตัวนี้ปลา
ถืกแล้ววะ หลังนั้นพี่น้อง สิเราเสียบเงี่ยวหนึ่ง ปลายัง เพิ่นนั่นได้ยินเพิ่นกันเข้ามาตัวกัน ปลาดุกน้อยกำลังสิใหญ่พี่น้อง
มันบ่ใหญ่ส่ำนี้ล่ะ
บ่ บ่ใหญ่ส่ำนี้ซั่น เพราะว่า พ่อหวันว่าบ่ใหญ่ส่ำนี้ เอ้า คันเบ็ดกองของน้องซั่นพี่น้อง มันมีหญ้าหลายเนาะ หญ้ามันเกี่ยวหญ้า ถ้าบ่หลุดก็คือตายพี่น้องปลา ถ้ามันหญ้ามันหลาย ถ้าบ่มีหยังเกี่ยวนี่สิบ่มีสิทธิ์หลุดเลย ยาก หลุดยาก หลุดปอกลง ปลาดุกน้อย กำลังปิ้งแซ่บๆ แล้วพี่น้อง ซ้ำนี่กับตำบักหุ่ง
บ่ออกเลย
เบียร์มันสิขัดหน้าของ ถ้าเขาบ่เปิดฝาออก พ่อเด่นบ่ลงไปนำเพิ่นดอก มันหก ใช่แล้วพ่อ ปลาเจ้า มันเจ้าบ่ ถืกแล้วพี่น้อง กำลังงามๆเลยพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกบ้านเฮาป่นแซ่บเด้อพี่น้อง ตัวน้อยอยู่แต่แซ่บ
มันคือปลาดุกยักษ์เขาเด้
วางไปเงียงมัน ตัวขาวงามๆพี่น้อง
เนี่ย ตัวบังหูจักบาทเลยนะ
ลองเนาะ กำลังงามๆพี่น้อง ดุกน้อย
โอ้ 10 บาท 20 บาทพุ้นเด้ ในตลาด
ปลาดุกน้อยบ้านเฮามันแซ่บพี่น้อง ตัวน้อยอยู่เฮ็ดหยังก็แซ่บ ปิ้งก็แซ่บ ป่นก็แซ่บ ตัวน้อยบ่แพ้ โอ้ มันขึ้นมาจากหนองเนาะ ตัวใหญ่มัน กำลังงามๆเลยพี่น้อง โอ้ย หนาม หนามอิหยังก็พอนะ โอ้
เป็นละ
หนามมายาลาบพี่น้องเอ้ย ผมยอมได้นี่ ปักตีนเจ็บหลาย ปวด มันมีพิษพร้อมบ่พอ หนามซุมนี้ ปวด ปวดน้ำปัก
ค่อยๆจับ
ต้องกำ ต้องกำแน่นๆเด้อพี่น้อง กำปลาดุกนี่
โอ้ บ่ได้กำแน่นแล้ว <laughs> กับต้องอยู่นี่
เงี่ยงมันอันตราย ครับ กำลังงามๆพี่น้อง กำลังป่นแซ่บๆ สุดนี้แล้วพี่น้อง เบ็ดหมดแล้ว ทั้งพุ่นบ่ได้ใส่ไป ยังของต่อ <laughs> เบ็ดของต่อ อีกแล้วพี่น้อง ลงไปนำลาวได้บ่ มีตมบ่พอ
ปลาซิวยังกินดอก
มีตัวมาคานล้างตีนนะ ก็ถืกอีกพี่น้อง โอ้ ตัวงามๆ พี่น้อง มันก็ตัวมันขาวมันใสดีเนาะ
นั่นคุณ
เนี่ย หลุดไปยังบ่กิน กำลังป่นแซ่บๆ หล่อน หล่อนครับ อันนี้หล่อน ไม่มีอะไรในกอไผ่ ถืกแล้ว ถืกแล้วพี่น้อง นี่ ของหญ้า
โดนปานนี้มายามมันก็ยังบ่มีปลากิน มันหล่อน
ต้องจับมาระมัดระวังนะพี่น้อง ถ้าเราบ่มาระมัดระวังมันสิปักมือเรา ปวดสิเด้ซ้ำนี่พี่น้อง ปลาดุกปักนี่บ่ต้องห่วงหรอก ปวด ปวดแฮง
มันใส่สองหม้อ โอ้ย ว่ามันจำยัง
โอ้ย ผมยอมไม่ดีแล้วเลย ดังไฟค้างพุ่นละ
ปลา 20 กว่าตัวนี่
ไปแท้ยามหนาวเนาะ มันถือมันปักยามหนาวแฮงจัง ที่ซบจนแล้วแล้วพี่น้อง ปวด
ก็บ่ได้ปวดเลยล่ะ
ผมแพ้ แพ้กับแมงงอดหนึ่งกับปลาดุกแพ้ ปวดตายขนาด
เก็บไปนี่ละ มีปลากินเด้
ถืกแน่บ่ถืกแน่ขนาด ของหญ้า หญ้าหลาย ถ้าของหญ้าก็มีสิทธิ์หลุด ของหญ้า ปลามันดึงกินไปแล้วมันก็ไปของหญ้า เฮ็ดให้เฮาตื่นเต้นเลยพี่น้อง คันมันอ่อน มันเกาะไว้ คือจั่งมันถืกปลานี่ล่ะ มันน้ำบ่อยู่ซื่อๆ เด้ น้ำติ่งมันเงียบๆ อยู่ จั่งสิมีปลา ขนาดเนาะ ก็คือบ่ดิ้น หาใส่เบ็ดใส่ก้างกินจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮา สบายใจ บ่คืออยู่ในเมือง บ่ต้องวุ่นวาย คันเบ็ดจมเลย บ่มีหยังเลยพี่น้อง ไปแล้ว ลุ้นตั้งโดน เสียเวลาเฮาล่ะ มันบ่กิน เฮาก็ไปใส่หม่องใหม่ เป็นตามีปลา แต่บ่มีปลากินเบ็ดหม่องนี้พี่น้อง บ่ฮอดยามมันกินติ ถ้าเดือนมันแจ้งมันก็บ่ค่อยกินเบ็ดพี่น้อง ถ้าเดือนแจ้ง ปลาเข็ง ปลาเข็ง ป่นกะแซ่บเด้ปลาเข็งพี่น้อง ปิ้งกะแซ่บ ป่นกะแซ่บ
มันเลยสิ
มันเข็ง
ปลา
ปิ้งกับตำหุ่งนี่คักขนาด
บ่กินเบ็ด ปลาสวบอยู่
ปลาสวบอยู่
บ่กินเบ็ด
อ่ะ มันสวบ มันบ่ทันฮู้จักบ่ว่ามีเหยื่ออยู่นี่
มีเจี๊ยมีหูบ่ใจ
โอ้ย ก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง พาพี่น้องมาเล่นปลาเด้อมื้อนี้ มาใส่เบ็ดใส่ก้าง
ตกเบ็ดตกปลาให้กิน
มาตกเบ็ดตกปลา วิถีชีวิตบ้านดงสารเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อเด่นแหน่เด้อครับ ถ้ามักคลิปพ่อเด่นก็กดไลค์กดแชร์ให้พ่อเด่นแหน่
ฮู้กันไปดิ ปลาดุกพ่อใหญ่หวันมีแต่ตัวใหญ่
ปลาดุกพ่อใหญ่หวันมีแต่ตัวใหญ่ว่าซั่น ทำนี่ละ กำลังปิ้งแซ่บๆ ป่นแซ่บๆ พี่น้อง ตัวใหญ่แล้วก็กินบ่แซ่บ
ชีวิตบ้าน คนบ้านโคกมาอยู่น้ำ หากินได้ส่ำนี้ล่ะ
<laughs> หน้าแล้งเนาะ ได้ก็ดีเด้ มันหน้าฝนพี่น้อง หน้าแล้ง ใส่เบ็ดหน้าแล้ง
หน้าเดือน 5 เลย
ใส่เบ็ดเดือน 5 เนาะ นี่คักนี่แน่ปะ
โอ้ย หากินยากเด้อ ปลายามนี้
แม่น หน้าแล้งมันหายากเลยปลา กินเบ็ดก็ถือว่าดีละ ปลาหยังวะ ปลาดุก ระวังตัวมันสิปักมือไว้เด้อ มันเอาแนวป้องกันมันมานำเนาะ <laughs> โอ้ ได้หลายอยู่เด้พี่น้องพุ้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่ ตัวน้อยอยู่แต่ว่าหลาย ถืกอีกแล้วพี่น้อง ถืกอีกแล้ว ปลาดุก ปลาดุก น้อยก็เอา ของบ่ คนละเส้น ของนั่นพี่น้อง ของเหอะ ของอิหยังสิล่ะ ตัวงามๆ พี่น้อง ตัวงามขนาดเลย แม่นเฮาไปปล่อยไว้ก็บ่ใหญ่แม่นบ่พ่อ บ่ ซ้ำนี่แม่นบ่
บ่มีเม็ดนะ
เพราะว่ามันเป็นปลาดุกนาเนาะพี่น้อง ปลาดุกธรรมชาติ ตัวงามๆ พี่น้อง ขาวจกปวกเลยตัว เด่นมักแตะป่นแหล้ว ป่นแซ่บ ปิ้งก็บ่เท่าใดดอก ปลาดุกนาเฮ็ดหยังก็แซ่บพี่น้อง ปลาดุกธรรมชาติ จักหน่อยฝนตกนี่มีแต่ตัวใหญ่ละพี่น้องขึ้นมา ฝนตกมันบึนมาหาไข่ ปลาดุกปลาค่อ บ่อึดกินดอกพี่น้อง คันผู้ใดขยัน คันผู้ใดบ่ขยันก็หาเงินเก่งๆ ซื้อกินเอา มันหลุดบ่
กระติกน้ำปลาค่อ เกี่ยวจังซี่แหละ วางไว้ พอเดมือไปแล้ว
ไปอัดซะแล้ว
จิ้ว ปลา 5-6 มื้อยังค่อยเห็นคันเบ็ดไหม มันหลุดไปแล้วบ่วะ ซ้ำตัวนี้ไข่
กำลังเทาๆ
กำลังมันๆ ล่ะนี่ ก็จะจับปลามัน มื่น มันมื่น
โอ้ มันมื่น
มันมื่นอันมือพี่นะพุ้นนะ มื่นน้ำขี้กระเดียนน่ะนะ ก็ที่ว่านี่มันจับยากอะ มื่นรวยๆ อยู่เด้ ปานทาน้ำมันหมูลูบเสาพุ้นแล้ว
<laughs> ปลากระเก็บคือตายนี่
บ่พูดถึงมันดอกอันนั้น
ผมยอมหลายว่ะ คันเฮาใส่ถุงมือเฮาก็บ่ถนัดอีกแล้วเนาะ
อันนี้แหละสิปรับถุงมือ
บ่คือมือเปล่า ใส่ถุงมือหนังได้บ่วะ
ปลาค่อตัวนั้น มันเฮาแกงโป่งบ่ มันจะลึกลงลึก
โตใหญ่แท้
ลงมา หมานเด้อ ทางนั้นหล่อนเบิดแล้ว อันนี้ยามมาทั้งแล้วอยู่ ก็บ่มีปลากิน
ครับพี่น้อง สิมาให้เบิ่งผลงานพ่อเด่นเมื่อคืนนี้ โอ้ มีแต่ตัวน้อยๆ ครับ ปลาดุกน้อย ผลงานที่ได้เมื่อคืนนี่แหละครับ ครับ คลิปนี้พ่อเด่นก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ